สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปนะครับ ผลลาวพัฒนานะครับ ผลแนวทางลาวพัฒนานะครับ แล้วก็ นะครับ ปล่อยต่อนะครับผมของวันที่ 9 มิถุนายน 2568 นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดู นะครับผมผลแนวทางและก็ แนวทางของวันที่ 9 มิถุนายน 2568 ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นคือการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณ ทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับครับผม <coughs> ครับที่เห็นอยู่นี่นะครับผมเป็นผลงานนะครับผลงาน นะครับ ของวันที่ 6 นะครับวันที่ 6 ที่ผ่านมานะครับ เลขนาคราชนะครับวันที่ 6 มิถุนายน 2568 แนวทางลาวพัฒนานะครับผม เด่นบนนะครับผมเด่นบนนะครับ เด่นบนนี้นะครับผมก็วางไว้ 2 4 6 9นะครับ 2 4 6 9นะครับเป็นตัวรูดนะครับ เลขราชเน้นไปที่ 2 กับ 6 นะครับ 2 กับ 6 ก็เข้าไปที่ 6 นะครับเข้าไปที่ 6 เข้ารูด 6 นะครับ เข้ารูด 6 ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เข้ารูด 4 ตรงนี้ครับผมนะครับ4 กับ 6 มานะครับผมมีคู่เจาะที่วางไว้ก็คือนะครับ4 6 นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับเข้าบนล่างเลยนะครับผลที่ออก 6 4 และ นะครับล่างออก 6 4 บนออก 4 6 นะครับออกตัวกลับนะครับ6 4 4 6 กลับไปกลับมา 2 รอบนะครับ เข้าบนล่างเลยนะครับตรงนี้นะครับ รูดเข้า 6 รูดเข้า 4 นะครับ เข้าตัวเจาะ 6 4 4 6 นะครับ ส่วนเด่นล่างนะครับวางรูดไว้ 5 กับ 6 นะครับเข้ารูด 6 นะครับล่างตรงนี้นะครับ FC ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแนวทางนะครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะครับเข้าตัวเจาะทั้งบนทั้งล่างด้วยนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านนะครับผมนะครับ สำหรับแนวทางวันที่ 9 ครับก็จะวางตัวรูดให้ชมนะครับตัวรูดจะมี 4 ตัวแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้จะวางชุดคัด เต็มให้นะครับชุดคัดเต็มให้ชม แล้วก็จะคัดย่อยลงมาจะมาเขียนตรงนี้ว่า นะครับคัดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมนะครับทีนี้ นะครับสรุปแล้วนะครับผมเราเข้านะครับ4 6นะครับแล้วเข้ารูด4รูด6นะครับ บนนะครับผมแล้วเข้ารูด6ล่างนะครับ อ๋อลืมไปนะครับผมแตก4ตัวด้วยนะครับผมแตก4ตัว นะครับ เข้าไปที่4 4 6นะครับ ตรงนี้ครับผมนะครับเพราะว่า เลข3ตัวเลขราชวางไว้ในไลฟ์สดครับนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับเพราะว่า นี่ครับผม แตก4ตัวนะครับ4ตัวตรงนะครับนะครับ446นะครับ นะครับ <coughs> ทีนี้มาดูต่อครับผมวันที่9นะครับแนวทางวางอย่างไรไว้ให้นะครับวันที่9เลขนาคราช นะครับ นะครับวันที่9นะครับ68 แนวทางลาวพัฒนา นะครับผม บนล่างเลยนะครับ นะครับ <coughs> FC จะได้นะครับไม่งงนะครับแล้วคอยฟังว่าเลขราชจะพูดแบบไหนนะครับ <coughs> นะครับ รูดครับ1 x x 1 2 x x 2 3 x x 3 4 x x 4ครับ นะครับ <coughs> เลขลากก็จะวาง1ไว้ครับ นะครับคู่เจาะ1ก็มีดังนี้ครับ 13 15 16 19ครับ นะครับ2ครับ20 21 23 29ครับ 3ครับ3ก็มี35 36 30 39ครับ ยังเป็นบนล่างอยู่นะครับผม FC 4ครับ 45 46 47 49ครับผม <coughs> นะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มชุดเต็ม นะครับผมเลขลาดก็ จะคัดให้ก่อนนะครับก่อนที่จะนะครับ1นะครับผม1ก็มีนะครับผม เอาตัวที่มันชนเด่นๆแล้วกันครับเอาชนเด่นๆก่อนนะครับ 02 12 03 นะครับ 36 46 29 1ครับ 19นะครับ ก็เอาที่ชนแค่นี้ นะครับเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างเดียว ทีนี้เรามาดูครับ มีตัวหนึ่งที่มันอยู่นอกกรอบนะครับ เดี๋ยวเลขราชจะเอาลงมาเลขราชจะเขียนกันไว้ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่ากันนะครับ กันที่56เขียนตรงนี้เลยด้วยกันครับ เผื่อเขา แจมเข้ามานะครับตัวนี้ เพราะว่าชนในสูตรก็มี56โผล่เข้ามานะครับ ที่ไม่ได้ mark เนี่ยคือชนน้อยลงมากกว่าที่ mark นะครับ FC นะครับที่แต้ม ตัวเลขทั้งหมดนี่คือเลขชนทั้งหมดนะครับ เลขชนทั้งหมด แต่ที่ขีดเส้นข้างล่างสีแดงนี้หมายว่าชนในสูตรต่างๆนะครับมากกว่าเพื่อนนะครับมากกว่าเพื่อน เพราะนั้นเมื่อเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะไปดูในไลฟ์สด นี่ครับในไลฟ์สด นะครับ02มีไหมครับนี่ครับ21มีไหมครับนี่ครับ92มีไหมครับนี่ครับ นี่ครับ36มีไหมครับนี่ครับ46มีไหมครับนี่ครับ นะครับ นะครับ30ไม่ได้ยกมาถึงบอกแล้วครับว่าให้มาดูในไลฟ์ ดูจากไลฟ์สดแล้วต้องมาดูในคลิป นะครับ เผื่อเลขราชนะครับสูตรที่มันชนเยอะๆแล้วนะครับผมบังเอิญไม่มาพูดถึงความบังเอิญไม่มา แล้วก็มาตัวที่มันชนน้อยนะครับ เราจะเสียดายครับ เพราะนั้นนะครับไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะมาครับ FC นั้นวิธีการดูนะครับดูแล้วให้เกิดนะครับ เกิดความรู้แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดเป็นเงินเป็นทองที่เราต้องการนะครับ นะครับมาฟังครับผมตัวที่ชนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่า จะมาแล้วชนแล้วเท่ากันนะครับ ทำไมถึงเลขราชถึงเขียนพวกนี้ให้ดู เลขราชเอาตัวที่ชนที่สุดในสูตรนะครับมาให้อย่างเช่นนะครับ2เนี่ยมันลงไปที่ข้างล่างมากกว่าบนนะครับถึงบอกว่า ให้ฟังนะครับ รูด2เนี่ยมันจะลงล่างมากกว่าบน นะครับ ทีนี้ลงล่างมากกว่าบนแล้วเนี่ยมันจะต้องไปติดตัวไหนล่ะมี2แล้วติดตัวไหน นี่ครับเห็นว่าเลขราชทำไว้ตัวเดียวนะครับ92เห็นไหมครับ นี่ครับชนมากที่สุดคือตัวนี้ครับ สำหรับล่างนะครับ พูดถึงล่างกันบนนะครับเนี่ยล่างกันบนนะครับ แต่พูดในสูตรนะครับพูดในสูตร2 9เนี่ยมาล่างมากกว่าเพื่อนนะครับผมเนี่ยตัวเดียวเลยครับ92เนี่ยครับ ในไลฟ์สดเลขราชจะบอกว่านะครับ คนภาคใต้นะครับ คนภาคใต้ชอบสั่งส้มตำ นะครับ เมนูที่92นะครับ ส่วนคนภาคเหนือชอบสั่งเมนู36นะครับ ชอบสั่งเมนู36เพราะว่า56นี้ครับ เป็นตัวกันนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เพราะนั้นนะครับถ้าย่นย่อจะเห็นว่านี่ครับขีดให้เลยครับ9236นี่ครับมาจากตรงนี้กับตรงนี้ครับ ในสูตรนะครับ เราอธิบายตามสูตรคำนวณตัวเลขนะครับไม่ได้ทราบล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับ เพราะนั้นเรียนความจริงให้ทราบกับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องจะเห็นว่าสูตร ชนไปที่29และ36มากที่สุด36นี่เป็นภาคเหนือกันภาคล่างเป็นล่าง ตรงนี้เป็น ล่างกันบนนี่บนกันล่างนะครับเลขล่างก็ทำให้ชม4ที่นั่งนะครับ9236เห็นไหมครับ นะครับ9กับ2อาจจะมา100ก็ได้นะครับอาจจะมา10ก็ได้นะครับเพราะนั้นมันมีแค่ตัวเดียวก็จับ วนนะครับเป็นหลักร้อยให้ นี่ครับวิธีการทำแนวทาง ทีนี้5 6จับไหมจับครับนะครับ แต่เป็นตัวรองที่พูดในไลฟ์สดนะครับ แต่มาได้ไหมมาได้ทุกตัวในนี้ถ้าเข้ามา เพราะว่าเลขราชไม่ทราบว่าตัวใดจะมานะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเขียนว่าคัด ตรงนี้ยังเป็นรวมอยู่นะครับ จะเขียนคัดครับ คัดแล้วนะครับ อยากให้นะครับผม FC นะครับได้ฟังแล้วก็ขอให้มันมาตามที่วิเคราะห์นะครับ ถึงได้แยกคัดแบบนี้ให้ นะครับ บนครับ นะครับ กันล่าง รูดครับผม แน่นอนแล้วครับผมนะครับ ในไลฟ์สดให้ไปรูดตัวไหนครับ2กับ6ครับ นี่ครับ นะครับผม นั้นถ้าเห็นก็จะมี6นะครับ6 6นะครับ ที่ติดเข้าไป6นะครับ เพราะนั้นในนี้นะครับใส่2ใส่3กับ2ไว้ นะครับ ไม่มี9นะครับ เพราะ9เนี่ย2มาจับกับ9แล้ว ตรงนี้ไม่มี6เพราะ4กับ6กับ5นะครับไปจับไว้แล้วนะครับผมนะครับ นี่ครับจับกับ6ไว้แล้วนะครับ วิธีการนะครับ FC ถ้า เลขเราพูดตามสูตรนะครับบนกันล่าง บนนะครับไปที่3นะครับ ไปที่3นะครับ3อะไรบ้าง นะครับบนก็จะมี30 36 46 56นะครับ ก็จะฟันไปที่3นะครับเน้นที่3นะครับ ตัวอื่นล่ะนะครับต้องวางไว้2ตัวครับ ทำไมต้องวางไว้2ตัว นะครับ นี่ครับ นะครับ เพราะว่าไม่มีใครทราบล่วงหน้าไงว่าตัวไหนจะมา เราแจ้งกันพูดกันตามสูตรนั้น6เนี่ยมันไปชน6 6 6ครับ แต่ถ้า03มาก็ยังไปชน3อยู่ครับผม นะครับแต่ถ้าไม่ชอบนะครับ35 30 39 45 47 49เบิ้ลเบิ้ล33 44นี่ครับนี่คือส่วนของบนนะครับ ส่วนของล่างครับนี่ครับ1กับ2นี่ครับ1กับ2นั่นเลขล่าจะเขียนตรงนี้ก่อน นะครับคัดแล้วนะครับบน ก็จะเหลือ3 6 3 0 4 6 5 6เหลือแค่นี้ครับ ส่วนต่างๆนั้นก็คือ FC ไปเลือกเอานะครับผม ล่างครับ ล่างกันบน รูด นี่ครับถึงบอกว่าให้เข้ามาดูชมไลฟ์สดแล้วมาดูคลิปหรือดูคลิปแล้วไปดูไลฟ์สดว่า คัดเน้นยังไงมันตัวมันจะต้องสัมพันธ์กันครับ รูดบนกันล่างนะครับให้ไปที่2ครับ ครับ2มี20 21 23ติด29มากที่สุด นะครับติด29มากที่สุดนะครับ ถ้า9มาก็จะเป็น19 29 39 49นะครับ ถ้า2มาก็จะเป็น22นะครับ20 21 23นะครับ ถ้า1มาก็จะเป็น11 13 15 16นะครับ21นะครับ ก็จะเอาเป็น2กับ9นี่ครับ นะครับ FC บางท่านนะครับมองโอ้โหตัวเลขเยอะ ตัวเลขเยอะในสูตรครับคัดให้มีแค่นี้นะครับ ที่ลงให้ดูเป็นโอกาสของ FC ว่านำไปเทียบกับอาจารย์อื่นแล้วเฮ้ย เลขราชให้แค่นี้เฮ้ยมันมีตัวไหนบ้างมันมีตัวไหนบ้างนี่คือส่วนที่เราทำให้ชมนะครับ ทีนี้เรามาดูครับผมล่างกันบนเราก็จะเหลือตัวไหนครับ เหลือ20 21 29แค่นี้เองครับ นะครับแค่นี้คือตามสูตรนะครับ 20 21 29นี่ครับ นะครับผม เยอะไหมครับ นะครับ ทีนี้เราก็ไปเทียบใส่ที่เลขราชคัดในไลฟ์สดครับผมคัดในไลฟ์สด นี่ครับ29กับ36 56คัดให้เหมือนกันเลยครับ นะครับ29 36 56นี่คือเด่นสุดนะครับ3คู่เท่านี้ เลขราชพูดไปตามสูตรนะครับ พูดไปตามสูตรนะครับ อธิบายขยายความให้ตามสูตร นะครับจับ4ตัวให้เป็นแนวทางครับก็เหมือนกับไลฟ์สดเลยครับผม นะครับ92 36ครับผม92 56นะครับ29 36นะครับ29 56ทำเป็นไกด์ไลน์ให้ชมนะครับผม ทีนี้หลักร้อยก็จะกลายเป็น2 3 6 2 5 6 9 3 6 9 5 6นี่ครับ ผลครับ นี่ครับ สรุปให้แล้วนะครับ กระชับนะครับ กระชับมากนะครับผม นะครับ ก็ยังคงเด่นไปตัวนี้เหมือนเดิมครับ นะครับผม นี่ครับ <coughs> นะครับผม ตัวรูดตัววิ่งเราก็เอาไปเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นว่า เลขราชวางไว้ การทำสถิตินะครับผม ทำไมต้องทำอย่างนี้เพื่อให้มีสถิติ นะครับ ใช่ว่าสูตรทุกครั้งออกมาแล้วมันจะได้แบบนี้ เราไปดูอาจารย์ท่านอื่นคนอื่นว่ามี2ไหมมี1ไหมมี3ไหมมี4ไหม สมมุติว่าเราไปดู10อาจารย์บังเอิญมี2นะครับมี2มา8อาจารย์2มีอะไรบ้างของเลขราชให้2 2 2 0 2 1 2 3 2 9มีไหมถ้ามีปุ๊บสมมุติว่ามันมา29ตรงกับของเลขราช ท่านก็นะครับ เวลานำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยนั้นนะครับ โอกาสที่เราจะนะครับผม ได้อยู่ได้กินได้ใช้ก็แบบนี้ครับนะครับ ถ้าเราไปคอยตาม นะครับ ท่านอื่นอาจารย์ท่านอื่นท่านกบอกว่า นะครับ ไม่มีตัวเลขในนี้เลยนะครับ แต่เลขราชมี ท่านขอครับ มีตัวเลขของนาคราชแค่ตัวเดียวนะครับตัวอื่นไม่มีเลยอันนี้สมมุติที่ฟังนะครับ แล้วไป10เจ้าล่ะ นะครับ นี่ครับคือปัญหา ถึงได้ทำแบบนี้ให้ชมนะครับ เมื่อตัวเลขทั้งหมดนะครับนะครับ อันนี้เบิ้ลนะครับทำเบิ้ลนะครับทำเบิ้ลจริงๆแล้วมีแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ชุดบนล่าง แล้วก็มาแยกบนล่างให้อีกนะครับ ถือว่านะครับผม นะครับเลขราชคัดสรรให้อย่างดีนะครับผม นะครับถูกต้องครับบางครั้งมันอาจจะนี่ครับถึงต้องกันบนกันล่าง เพราะตัวมันน้อยแล้วนะครับตัวมันน้อยแล้วถึงให้กันบนกันล่างไว้นะครับผม FC เอาละครับหวังว่าคำอธิบายในคลิปนี้ของเลขราช จะเป็นประโยชน์กับ FC ทุกท่านกับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องทุกๆท่าน ขอให้สูตรเลขราช เข้าทุกครั้งครับผมตัวเลขเข้าทุกครั้งทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล นะครับสำเร็จทุกประการตามที่ทุกท่านปรารถนา นะครับ ขอให้รวยให้รวยให้รวยครับผมสวัสดีครับ